นับจำนวนแล้วยิ่งอึ้งช่วยชีวิตสาววัย ยี่สิบ หมดสติบนรถบัส พบในตัวซุก ไอโฟน เพียบ ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูสื่อของบราซิลที่รายงานเหตุการณ์ช็อกที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ในรัฐปารานาประเทศบราซิลนะคะ มีหญิงคนหนึ่งค่ะ เธออายุ ยี่สิบ ปี เธอเสียชีวิตอย่างกระทันหันระหว่างโดยสารรถบัสทางไกล ขณะรถจอดพักที่ร้านอาหารริมถนนในเมืองกวาราปูวาวาหญิงสาวรายนี้นะคะ เธอเกิดอาการหายใจติดขัดและหมดสติลงกระทันหัน หน่วยกู้ชีพเข้าช่วยเหลือในรถบัส และพยายามปั๊มหัวใจเธออยู่นานกว่า สี่สิบห้า นาที แม้เธอจะฟื้นคืนสติในช่วงสั้นๆ แต่ในที่สุดเธอกลับมีอาการคล้ายกับลมชัก ก่อนเกิดภาวะหัวใจและปอดล้มเหลว และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ ในระหว่างปฏิบัติการช่วยชีวิตเธอ เจ้าหน้าที่พบบางสิ่งผิดปกติ ร่างกายของหญิงสาวถูกพันด้วยเทปกาวหลายจุดและเมื่อตรวจสอบภายในพบว่าเธอลักลอบซุกโทรศัพท์ ไอโฟน ถึง ยี่สิบหก เครื่อง ตำรวจท้องที่ระบุนะคะว่าหญิงสาวคนดังกล่าวโดยสารมาจากเมืองฟอร์ดดูอีกวาซู มุ่งหน้าสู่เมืองเซาเปาโล และมีแนวโน้มว่าเกี่ยวข้องกับการลักลอบขนสินค้าเข้าประเทศ แม้ในที่เกิดเหตุจะไม่พบยาเสพติด แต่เจ้าหน้าที่พบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลายขวดในกระเป๋าเดินทางของเธอ และได้นำส่งตรวจสอบแล้วขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสืบสวนแหล่งที่มาของ ไอโฟน และตรวจสอบว่าหญิงรายนี้เกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบขนของเถื่อนหรือไม่ โดยยังไม่มีการเปิดเผยชื่อของเธออย่างเป็นทางการนะคะ และก็ต้องรอผลสอบสวนจากตำรวจร่วมกับฝ่ายนิติเวชในเมือง กวาราปูวาวาต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ